ความยินดีกับ KinnPorsche The Series ค่ะ เรียนเชิญคุณผ่านศึกธงรบนะคะ ผู้อำนวยการไอฉีอีประเทศไทยนะคะ คุณไบเบิลนะคะ และคุณอัสนิติธรขึ้นรับรางวัลบนเวทีค่ะ ละครนะคะที่ได้รับการพูดถึงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากที่สุดในปีที่ผ่านมาค่ะ เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามของบริษัท Be On Cloud นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง Thailand Social Awards มากนะคะสำหรับรางวัลนี้เนาะไมค์สูงไปนิดนึง ต้องขอ adjust นิดนึงนะคะ ก็สำหรับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมาก ๆ ทุกแรงสนับสนุนของสื่อโซเชียลทั้งหมดนะคะ ทางเราจะน้อมรับทุกคอมเมนต์ของทุกท่านนะคะ มาผลิตผลงานที่ดีที่สุด เพื่อโชว์ศักยภาพของคนไทยนะคะ ไปในเวทีระดับโลกให้ได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ KinnPorsche The Series ค่ะ
Okay. Uh,
กล่าวอะไรอีกไหมคะ
yes, yes, please.
Yes.
You know, I just want to say, as actors, uh, my fellow castmates and I have all used social media in our personal and our professional lives. It's an amazing tool that, you know, gives us incredible reach. It allows us to connect and interact with our fans from all around the world. And so, you know, in, uh, aside from all the amazing opportunities, it's important to uh, realize the significance of social media, but it's also equally important to not let it rule our lives.
ก็สำหรับพวกเรานะครับผมหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โซเชียลทำให้พวกเราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ ก็โซเชียลเนี่ยยัง support พวกเราทำให้พวกเราได้มายืนอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็ยังสอนเราให้ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับผม ก็หลังจากนี้นะครับเราขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาต่อไปครับ
ครับผมในนามของ iQIYI นะครับก็ขอบคุณ Thailand Social Award แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนทั่วโลกจริงๆครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ KinnPorsche The Series ครับเป็นซีรีส์ Original เรื่องแรกของ iQIYI ประเทศไทยนะครับโดย Be On Cloud ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกๆ คนจริงๆครับในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ เป็นอย่างดีนะครับในนามของแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ครับเราจะมุ่งมั่นนำเสนอคอนเทนต์ออนไลน์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชม แล้วก็แน่นอนครับในปีนี้ King of Uncut แน่นอนครับขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับ KinnPorsche The Series ค่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนิดนึงวิดีโอครับวิดีโอครับ ขอบ๊ายบายอีกทีบ๊ายบายอีกทีหนึ่ง movement หน่อยครับ ดีครับ รอยยิ้มได้ครับโอเคเรียบร้อยนะโอเค
ค่ะ วันนี้มารับรางวัลอะไรกันคะ
ผม Best Performance on Social Media uh, in the Thai Series category.
เป็นตัวแทนค่ายมารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างทั้งสอง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนเพื่อนๆนะครับผมก็รางวัลนี้ก็จะไม่ได้เลยถ้าขาดแฟนคลับทุกคนไป
อืม ครับผมก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปอ่าในช่วงที่ซีรีส์กำลัง on ครับผมอ่าว่าทุกอาทิตย์เราจะแบบว่าอ่าตั้งตารอดูไปกับแฟนๆเลยครับผมแล้วผมรู้สึกอ่าความตื่นเต้นเนี่ยเอ่อทุกอาทิตย์เนี่ยครับอ่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเราได้แบบแชร์ด้วยกันครับเราได้อ่าทุกอาทิตย์เราได้ดู อีพี
ได้เทรนด้วย
แล้วก็แบบว่าโพสต์เกี่ยวกับแท็กอ่าโพสต์เกี่ยวกับ อี พี อันไหนที่เราชอบ
มี interact กับแฟนได้อีกด้วย
มี interact กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเค
พอดีอันนี้คือถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษได้เปล่าครับ
ได้ค่ะพูดได้พูดได้เลยพี่จะได้ไม่ต้องทำแปล
<laughs>
ได้ไหมครับ
อ่ะขอน้องพูดภาษาอังกฤษนิดหนึ่งโอเคได้เลยค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ Sorry guys. So as as I was saying, I just um you know it takes me back to the time when we all could interact together and we all look forward to the uh, Saturdays where KinnPorsche Series would come out at the same time and we would all watch it live together. And um you know this uh, award is a testament to that. Every week that we uh you guys you know worked hard on trending for us. Uh you know right now it uh, paid off and then we got the support thanks to you guys. Thank you so much.
เร็วๆนี้วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี้ใช่ไหมคะจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นทั้งสองงานเลยซุ่มซ้อมกันไปถึงไหนบ้างแล้วอัปเดตหน่อย
ครับผม
โอ้
ซ้อมกันหนักหนักมาก <laughs> หนักมากครับ
หนักมากครับโหดมากครับ
ครับผมอ่าโชว์วันที่ยี่สิบอ่าวันที่สิบห้าซึ่งเป็นอ่า World Tour เวอร์ชันสองพันยี่สิบสามนะครับผมจะเป็นพูดว่าใหม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผมคือปรับโชว์ใหม่หมดเลยครับแล้วก็เพิ่มเพิ่มไม่มีไม่มีถอนมีแต่เพิ่ม
ใช่ครับ อ่ามีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่มครับผมอ่าก็
ของวันที่ยี่สิบหก
หนักแน่น <laughs> หนักแน่นมาก
อ่าหนักแน่นมากส่วนของวันที่ยี่สิบหกเป็นก็
อ่า เวอร์ชัน ดับเบิลยู ที เอฟ
ใช่ครับมาลุ้นกันว่า
ใช่ใครจะได้
ใครจะได้สวมมงของใคร
ครับผมอ่า
ใครจะได้โชว์ของใครเนี่ยเรารอลุ้นกันที่วันที่ยี่สิบหกได้เลย
จริงๆ เราเพิ่งรู้เราเพิ่งรู้แบบเร็วๆนี้ว่าแบบใครใครได้บทของใครอะไรเงี้ยแล้วคือแค่รู้อะเราอยากดูเลยครับเอ่อแน่นอนว่าแฟนๆก็น่าจะอยากดูเหมือนกันครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเค เป็นการสลับบทกันในเรื่องเหรอคะ
เป็นการสลับ
เอ่อ
spoil spoil นิดนึง spoil เท่าที่ได้เท่าที่ได้
เป็นการสลับทุกอย่าง
เรียกว่าสลับโชว์
<laughs> สลับสลับทุกอย่าง
โอเค
อ่าพูดได้แค่นี้ครับ
ได้แค่นี้เลยครับผม
ได้แค่นี้
มองตาผมทีครับว่าได้แค่นี้จริงๆครับ
โอเคค่ะอันนี้อยากให้ฝากถึงแฟนคลับค่ะแบบที่ผ่านมาจะเกิดเรื่องราวประเด็นมากมายแต่ก็ยังมีแฟนๆที่แบบยังคอย
อ่า
support เราอยู่ค่ะอยากฝากอะไรถึงพวกเขาบ้าง
ครับผมก็พวกเราทั้ง สิบห้า คนนะครับผมทำงานแล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักมากๆเลยสำหรับโชว์ที่กำลังจะอ่าอยากมอบให้ทุกคนนะครับผมซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เนี่ยครับเราไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะ อ่าทำโชว์ได้อีกในอนาคตหรือเปล่าในรูปแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่รู้นะครับผมก็จะมีแมนสรวงของพี่ไมค์โป ซึ่งเขาก็จะต้องเริ่มถ่ายทำกันแล้ว มีรุ่นน้องใหม่ ที เอส ซี อะไรเงี้ยอ่า บี โอ ซี อ่าของเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่กำลังจะมาในปีนี้กับปีหน้า เราไม่รู้ว่าจะมีอ่าทัวร์หรือว่าจะมีโชว์อีกไหม ก็อยากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ครับผม
ใช่ครับ
อาร์ตล่ะคะ
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากกว่าครับผมว่ายังอยู่ด้วยกันเสมอ แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอในการทำงานนะครับผมถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ย ก็เราอาจจะ
ไม่ได้มีโอกาสอืม
ไม่ได้มีโอกาสขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับ
ครับผมแล้วก็อยากเสริม for international fans, don't forget we have live streaming, guys, nine hundred ninety baht for both uh, twenty-fifth and twenty-sixth KinnPorsche Series World Tour twenty twenty-three and KinnPorsche Series W T F version, live streaming H D, guys, with multiple language subs. We'll see you there.
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะ
ับ
เดี๋ยว อินเสิร์ตนะคะ